ลมพัดเบาๆฉันขี่เจ้าสองล้อ ผ่านทางเดิมๆที่เราเคยไปด้วยกัน แม้ระยะทางไกล แต่ใจก็ยังผูกพัน หัวใจของฉันยังอยู่ที่เธอเท่านั้น เท่านั้น แม้มีแค่สองล้อ แต่ฉันมีสองใจ รักเดียวไม่เปลี่ยนไปขี่ไปไหนก็มีแต่เธอ ฝ่าฝนหรือแดดร้อน จะขอมีเธอเสมอ สองล้อคันนี้จะพาเธอไปด้วยกันตลอดทาง สองล้อมีสองใจ
กับเรียนท่านโชคชัยสว่างรัตน์ ท่านนายอำเภอนางรอง กับผมนายชยุทธเหลียวกูลกำนันตำบลสะเดา ขอขอบคุณท่านประธาน ที่ได้สละเวลาอันมีค่ายิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ผ้าป่าเอ็นดูโรเขาอังคารในวันนี้ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยการปลูกต้นไม้เก็บขยะ และได้เยี่ยมชมความงามของธรรมชาติ ป่าเขาอังคาร ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาอังคาร ให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น สอง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกต้นไม้ เก็บขยะ ในป่าเขาอังคาร สาม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว เสาหินบะซอ ของหมู่บ้านโคกมะค่าโหลน สี่ เพื่อให้ชุมชนได้มีปฏิสัมพันธ์กัน เกิดความรักความสามัคคี ผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้น และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งกิจกรรมจัด ครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง ขับขี่รถจักรยานยนต์ชมป่าเขาอังคาร สอง กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย สาม กิจกรรมปลูกป่าด้วยเมล็ดพันธุ์ สี่ กิจกรรมการเก็บขยะ บริเวณเขาอังคาร ห้า กิจกรรมนันทนาการ
ท่านกำนันตำบลสะเดาครับเรียนท่านสจเกียรติศักดิ์ นะครับท่านสจเขต อำเภอนางรองท่าน ปลัดอำเภอ ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องทีม เอนดูโรทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับผมได้มาร่วมพิธีเปิด นะครับโครงการผ้าป่าเอนดูโรเขาอังคาร แข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆวัตถุประสงค์หลักๆก็ เน้นนะครับไปที่การมีส่วนร่วมการออกกำลังกาย การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็ร่วมกันทำบุญในวันนี้นะครับซึ่งกิจกรรม อยากฝากทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเปิดอยู่ในจุดของ เสาหินบักซ้อนนะครับของบ้านโคกมะคาโหรนซึ่งเป็น แหล่งหินธรรมชาตินะครับที่สวยงามฝากทุกท่านด้วยช่วยแชร์นะครับแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยกันโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ด้วยนะครับหวังว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์สูงสุดทางด้านการส่งเสริม การท่องเที่ยวการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการแพร่ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับที่ตามมาสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นมาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บท่านที่ร่ำรวยอยู่แล้วขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในโอกาสนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรม ผ้าป่าเอนดูโรเขาอังคารณบัดนี้ขอบคุณครับ
แล้วก็เรียนเชิญท่านประธานครับเตรียมตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยครับเรียนเชิญครับครับแล้วนับหนึ่งสองสามพร้อมกันนะครับหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามเฮ้ ครับหนึ่งสองสามเฮ้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผม
ลมพัดเบาๆฉันขี่เจ้าสองล้อ ผ่านทางเดิมๆที่เราเคยไปด้วยกัน แม้ระยะทางไกล แต่ใจก็ยังผูกพัน หัวใจของฉันยังอยู่ที่เธอเท่านั้นเท่านั้นแม้มีแค่สองล้อแต่ฉันมีสองใจ รักเดียวไม่เปลี่ยนไปขี่ไปไหนก็มีแต่เธอฝ่าฝนหรือแดดร้อนจะขอมีเธอเสมอสองล้อคันนี้จะพาเธอไปด้วยกันตลอดทาง สองล้อมีสองใจ